ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข้าวหอม Channel วันนี้นะคะ ขอนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ตะกร้าแตกจริง ตอนนี้เป็นบอสตะกร้าพังนะไม่ใช่บอสตะกร้าแตก
บอตะกร้าพังแล้ว
มา ทานต่อกันดีกว่า ต้องบอกว่าเราทานเนี่ยเป็นน้ำพริกปูใช่ไหมครับทุกคนคือใครที่สนใจนะ เข้าไปในนี้ได้เลยคือต้องขออภัยในความไม่สะดวกนะครับเราก็บอกเลยว่าตอนนี้เราอยากให้ทุกคนได้ชิมได้ทานนะครับทุกคนแบบเต็มที่เลยใครที่กดทันก็ดีใจด้วยนะครับถ้ากดในแอปมันก็จะง่ายหน่อย อ่ะเดี๋ยวครั้งหน้าเราจัดการมาให้ใหม่นะ3กระปุกนะครับบอกเลย374 บาทนะครับทุกคน ใช่ใครที่สนใจนะครับที่จะอยากได้นะครับก็บอกเลยว่า คือที่เป็นน้ำพริกเนื้อปูม้าเนี่ย138นะครับทุกคน คือต้องบอกว่าเนื้อปูเนี่ย ปกติละโลละ540นะครับ1กระปุกเนี่ยเราใช้แบบ 3-4 ตัวกันเลยทีเดียวนะมาได้แค่แบบ 7-8 กระปุกเองนะทุกคน หมุดบังหน้าใช่เหรอทำไมของผมมันไม่บัง ขอบคุณนะครับขอบคุณของขวัญนะครับคุณแอนนาส่งปลูให้ บังเหรอทำไมบัง เลื่อนขึ้น เลื่อนขึ้นมันจะกดลบไงทุกคน อย่าลบ โอเค หายบังยังโอ้ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ ถ้าไม่ใส่ตู้เย็นได้ไหม ได้ครับแต่ว่าจะเก็บได้ไม่นานนะก็แนะนำให้เก็บใส่ตู้เย็นดีกว่า โอเคแล้วนะ ขอบคุณพี่เฟรนฟรายมาอีกแล้วพี่เฟรนมาอีกแล้วขอบคุณนะครับ ก็นี่ทุกคน ไปจัดตรงนี้เลยคือตะกร้าพังไปแล้วทุกคน ไปเช็คข้างหน้าโหลดโอ้โห เฮ้ย เฟิร์สขิงพี่เขาแล้วเนี่ยขิงพี่เฟรนฟรายเนี่ยยอมไม่ได้
ยอมไม่ได้ยอมกันไม่ได้จริงคู่นี้
พี่เฟิร์สเขาขิงพี่เฟรนฟรายเนี่ย
เขามาจากมุกไลฟ์
พี่เฟรนฟรายเขาเป็นใครเนี่ย
อืม
อุ้ยขอบคุณนะครับคุณแอนนา วันนี้มาขายหล่อนะครับ ผมบอสสยามครับ อ่ะ ทวนกันอีกรอบนะครับทุกคนคือต้องบอกว่า กระปุกเนี่ยคือ หนึ่งกระปุก ราคาไม่เหมือนกันอันนี้คือน้ำพริกเนื้อปูม้านะครับทุกคนเป็นน้ำพริกเนื้อปูม้านะ138นะครับทุกคน ต่อมานะครับเป็นน้ำพริกมันปูม้านะครับทุกคน134นะครับนี่ คือจะบอกว่าหนึ่งกระปุกเนี่ยใช้แบบ 5-6 ตัวเลยนะครับตัวนี้เนี่ยขายดีสุดเลยคือคนใต้เนี่ยชอบทานกับข้าวสวยมากๆเลยนะครับทุกคนอันนี้เป็นไข่ปูนี่เป็นไข่ปูคือต้องบอกว่าไข่ปูเนี่ยก็ขายดีเช่นเดียวกัน คือแบบใส่แบบ มี150 กรัมนะครับทุกคนคือเป็นไข่ล้วนๆแล้วก็พริกแกงนะเฮ้ยรถไฟเหรอโอ้โห ขอบคุณนะครับฮะ ใช่เหรอ ไปเรื่อยคนเขาพิมพ์กันไปเรื่อย ใช่เหรอ จริงปะเนี่ย อ้าวลูกไม่ดูเยอะหรอ มาแล้วจริงเหรอ คือไงเดี๋ยวมาจริงปะเนี่ย เดี๋ยวได้ทำหน้าหล่อๆเดี๋ยวข่าวไปออกอีก
อ่า
เดี๋ยวแคปหน้าเวอร์ๆขอ
ไม่เราก็ต้องหล่อทุกเวลาไงน้องบอส
ต้องทำหน้าหล่อก่อนเดี๋ยวแคปไป ข่าวนะครับฝากแคปตอนหน้าหล่อๆให้ด้วยนะครับมาถ้ามาจริงๆนะ <coughs> ขอบคุณ คุณสุวรรณสานะครับที่ เข้ามาชมนะครับแคปไปหน้าหล่อๆนะครับชอบแคปหน้าอย่างเงี้ย เนี่ย แล้วก็ไปลง จริงปะเนี่ย คุณเนี่ยคุณสุวรรณสานะครับก็ ขอบคุณสำหรับรถไฟนะครับมีคนแจ้งมาผมมองไม่ทันนะครับทุกคนถ้าเป็นแอคจริงนะครับก็ฝากอุดหนุนนะครับน้ำพริก มันปูมาด้วยนะครับผมคือต้องบอกว่ารับประทานแล้วเสียงดีเสียงเด่นไม่ดัง จะไม่หันหลังกลับไปเล่นอะไรอย่าเล่นอ่ะจริงจัง เราจะต้องรับประทานอาหารอย่างอร่อยอร่อยนะครับคือโอ้ยของจริงใช่ปะเนี่ย เค จริงปะเนี่ย ขอบคุณพี่คนสวยนะครับขอบคุณนะครับ ผมไม่เคยเจอ บุคคลใดจะเป็นคนที่ให้ของขวัญแล้ว น่ารักขนาดนี้
ใครบอกรถไฟ เอ้ารถไฟมาอีกแล้วบอส
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
อันนี้มาสองคันแล้วอ่ะอันนี้มาจริงอันนี้เห็นแล้ว
ขอบคุณนะครับขอให้ขอไปนึงขอให้มาแค่รถไฟนะครับรถทัวร์อย่าเพิ่งมานะออกไปก่อน
อันนี้มาจริง มาจริง อ๋อ
มาแค่รถไฟนะครับทุกคน เฮ้ยพี่เป็นไฟให้หง
พี่เป็นไฟไม่ยอมเฮ้ยเฟิร์ส
เฮ้ย
เขามาแล้วอ่ะ
ไม่มาจริงว่ะ
ซอเฟิร์สต้องอย่ายอมนะ
ใช่แอคจริงแล้วเนี่ย เอ้ย
จริงเหรอ
เราแอคจริง
มา2,000แล้วเมื่อกี้
คุณลำไยแอคจริงส่วนผมแอคจัด <laughs> แคปไปดีๆนะข่าวขอร้องนะไม่รู้เรื่องนะแคปดีๆนะไม่เอาหน้าเบื่อนะทุกคนขอร้อง เฮ้ยกินข้าวขายของ
เออ
ถึงเวลาแล้วต้องขายของเลย
ขายของเลย
ขายของขายของ สวัสดีครับพี่ลำไยครับอีโซเซโลโย ลำไย มา เฮ้ยเอาออกไป
อะไร
<laughs>
ถ่ายคลิป
อ๋อโอเค ไปไปไปขายของขายของ
เป็นไร
อ้าว
ถ้าคงมาเขิน
ขายของ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวบอส
ฮะ เดี๋ยวแป๊บนึง
เขาฟังไป
โอ เค
ทุกคนลุ้น
อีโซเซโลอ่ะไหน ค่อย
มีคนหนีกล้อง
ไปผมคุยกับผู้จัดการอยู่ ผู้จัดการคุณจิวเวลรี่เขาจะหนีผมไปเนี่ย
สู
จิวเวลรี่เขาจะไอ้นี่นะเขาจะกลับบ้าน มากินข้าวดีกว่า คือ
เสิร์ฟ
คุณจิวเวลรี่ทำดีนะวันนี้ สวัสดีครับ
เป็นไรเนี่ย
เป็นอะไรอยู่
ถือว่า
ยิ้มให้ผมเลยนะแล้วอ่ะ
4,000แล้ว
ลงไลฟ์
อันดับ 3ตอนนี้อันดับ1ยังเป็นเฟิร์สกูต้าวิกอยู่นะ
คุณใช่ปะเนี่ยอันนี้ของจริงนะ
อันดับ 2เป็นเฟรนช์ฟราย
ของจริงคุณเอ้ยคุณ
อันดับ 3เป็นคุณล่าเมีย
เอ้ยจริงด้วยว่ะ จากปรากฏการณ์อินดี้ สู่ปรากฏการณ์อินเตอร์ วันนี้ ช่างมันอย่าไปเล่นเยอะเอาละครับทุกคนคือใครที่สนใจนะครับน้ำพริกมันปูมานะครับนี่ add ID Line ได้เลยรอบหน้านะครับถ้ามีอีกนะเดี๋ยวเราไปช่วยพ่อค้าเคลียร์ตะกร้านะครับทุกคนต้องบอกว่าวันนี้ตะกร้าแตกแบบ
บ๊ายบาย
ไลฟ์แบบตะกร้าแตกเฮ้ย
พรุ่งนี้เจอกันเที่ยง
40 นาทีเดี๋ยวก็ลงแล้ว
โอ้โห
ไม่รอก่อนนะ
แล้ววันนี้ ก็นี่มันโหนี่มันตั้งกี่โมงแล้วไงก็ปล่อยไปเลย
เลทแล้วเลทอีกไม่เป็นไรหรอก
ใช่ใช่ สวัสดีครับทุกคน
ด่วนจริงปะเนี่ย
โอ้โห
อ่ะขายขายขายลูก
แขนเสื้อโดนอะไร ไม่รู้แล้ว
เช็ดหน้าหรือเปล่า <laughs> เขินจับเมื่อกี้แบบ
ใช่เหรอบ้าโอ้ขอบคุณครับ
เสียทรง
ไม่ได้แต่งหน้านะ
คุณเฟรนไฟขอบคุณนะครับ เอาไปไหน
เออปล่อยมันไป ตามสถานการณ์
พรุ่งนี้เจอกัน
แล้วผมจะกลับไง
ก็พี่ออมอ่ะ
ออกมา
โอเค
พรุ่งนี้เจอกัน
อ่ะขายค่ะขายพ่อค้าขายค่ะขาย
ขายครับขายของ
ตอนนี้พ่อค้าอิ่มแล้วกินอะไรไม่ลงเลย
อิ่มแล้ว ทุกคนคือไม่ต้องกินอะไรแล้ว
อ่ะนั่งดีๆนั่งดีๆ
เออ
เก็บตรงนิดนึง
ไม่มีใครเห็นขา อันนี้คือคนเตรียมอุดหนุนกระต้าโอ้ยอะไรเนี่ยใครส่งอะไรให้อ่ะ ขอบคุณครับ เดี๋ยวพี่บอลโปนี่มันสุดยอดจริงๆเลย
ไหวเรา คนดู4,000อ่ะคนดูเยอะเลย
คนดู คนดู4,000เลยพี่
เอาไลน์ผมเพิ่มเข้าไปไหม
ได้เลยนี่มันมาแล้วผมปักให้ละขึ้นแล้วใช่
ของเรามีกี่สูตรนะคะพี่ มีสามสูตรใช่ไหม
มี3สูตรนะครับ
มีอะไรบ้างเอ่ย
เดี๋ยวเล่น มี3สูตรนะครับมีเนื้อปูม้านะครับมีไข่ปูนะครับแล้วก็มีมันปู เนื้อปูม้าเนี่ยกระปุกละ138 บาทแล้วก็ มันปูม้าเนี่ยกระปุกละ134 บาทส่วนไข่ปูเนี่ยกระปุกละ142นะครับตัวไข่ปูนี่คือ
แล้วคือได้เยอะมาก
ใช่ได้เยอะมากคือ
อร่อย
150 กรัมนะครับทุกคน150 กรัม ปักกะต้าไม่ได้ค่ะอะไรนะเฟิร์สเขียนมาเลย
ตะกร้าอะไรวะ ตัวอยู่
ตัวอยู่นี่
ใจไปไหนคะ
อยู่ที่คุณเฟิร์สไงครับ ผมอยากไปทำงานกับคุณผมลืมของไว้ที่อันนี้คุณ
สนใจ
สนใจจัดได้เลยนะครับนี่ คุณเฟรนช์ฟราย อ๋อเขาไปแล้ว
เราแปะพิกัดไว้ให้แล้วนะคะทุกคนค่ะ
โอเคครับทุกคน
กดสั่งได้เลยนะคะมีโปรโมชั่นใช่ไหมคะพี่
ใช่ มีโปรโมชั่นนะครับคือ3กระปุกเนี่ย374 บาทนะครับทุกคน
จริงๆถ้าคนอยากแบบอยากรู้มีอะไรเพิ่มเติมไหม
ยังไม่มีคนตอบ
ก็ไปสอบถามก่อนได้ อ๋อยังไม่มีคนตอบค่ะพี่แอดมิน
แอดเข้าเลยแอดมินตอบนะ
เดี๋ยวรอสักครู่นะคะเดี๋ยวแอดมินไปตอบ่นะ
ใช
เดี๋ยวทุกคนติดต่อไปแล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะแนะนำโปรโมชั่นเองนะคะมีหลายโปรเลยแล้วก็มีสินค้าหลายตัวมันปูก็คืออร่อยมาก
ใช่
เนื้อปูก็คือสดๆเด้งๆ
ใช่ ชิมไหมครับชิมไหม
ชิมแล้ว
คุณอรดีชิมไปแล้วนะครับ ก็
ตอนนี้พ่อค้ายังเก็บทรงไม่อยู่เลยค่ะทุกคนค่ะ
ใช่คือเฟิร์สคุณจะมาเปย์ผมอย่างนี้เฟิร์สคุณ
เป็นไรเนี่ย
วันนี้คุณให้ผมเยอะมากเลยเนี่ยคุณเฟิร์สกับคุณเฟิร์สไฟเนี่ย น้ำพริกไม่หวานนะครับหวานกำลังดีนะครับทุกคนไม่หวานเจี๊ยบนะทุกคน น้ำพริกคือเค็มเผ็ด
คลุกใส่ข้าวแบบกำลังดีเลย
หวานกำลังดีใช่คลุกใส่ข้าวกำลังดี
ต้มไข่อะไรเนี่ยเออกินใส่กันโอเคเลยนะ
ใช่ ถูกต้องถูกต้อง
อร่อย
ใครที่อยากจะ รับประทานนะครับจัดการได้เลยนี่ รอแอดมินตอบสักครู่
จริงๆจริงๆมีไว้ติดตู้คือดีเลยนะ
ใช่ครับ
แบบเวลาแบบดึกๆอะไรแบบเนี้ยแล้วแบบเราหิวขี้เกียจทำกับข้าว
ใช
เปิดตู้มาเปิดกินได้เลย
่ ใช่ครับ
<laughs> พ่อค้าเป็นไรอ่ะ
ผมไอ้นี่ดูไอ้นี่ตลกดีแล้วพี่ปูหมา
รถไฟมารถทัวร์ไม่ต้องมานะคะ
ครับผมมาแค่ กรุณามาแค่รถไฟนะครับผมไม่ทราบเรื่อง เหตุการณ์ใดๆนะครับแล้วก็ถ้าคุณใครคุณ พ่อแม่พี่น้องนะครับที่จะแคปไปช่วยกรุณาใส่รูปหล่อๆให้ด้วยนะครับ ขอแบบหล่อแบบหล่อแบบผู้ชายครับทุกคน
หายป่วยยัง
หาย หายเลยครับหายเลย
<laughs>
อ้าม อันนี้ลงไลฟ์ได้เลยไหมครับเนี่ย อันนี้ลงไลฟ์ได้เลยไหมครับ
ฮะ ขอเลยตั้งได้
โอเค รอแอดมินตอบนะทุกคนเดี๋ยวมีคนตอบนะใช่
นะคะ
มา เราทานให้ดูดีกว่า ถึงเวลาที่ เราจะต้อง รถไฟอะไร ทานข้าวเรามาทานข้าวทุกคน อิ่มแล้วอิ่มแล้วจริงๆอิ่มแล้วเราทานจนอิ่มแล้วนะทุกคน อ่ะอันนี้เป็นมันปู
เพิ่มอะไรไปสองอันได้ไหม
นี่ทุกคน
อ๋อเพิ่มมาเป็นสองอันได้ไหม
คือบางคนเนี่ยซื้อข้าวผัดมาผมเป็นคนนึงที่ชอบแบบ ทานข้าวผัดนะทานข้าวผัดมากๆเลยก็เนี่ยข้าวผัดปูทุกคนคืออาจจะเป็นแบบในร้านสะดวกซื้อหรือว่าจะเป็นแบบปกติคือบางทีแบบมันไม่สะใจทุกคนเราสั่งได้เลยแบบมันปูนะใส่ในนี้
เหมือนมันเพิ่มแนะนำได้แค่อันเดียวต้องเอาอันไหนอันเดียว ได้ใช่ไหม
เก็บส่งอะไรทุกคนเราแค่ทานอาหาร เพราะว่ามันต้องหยิบปูหยิบ
เออ
ผู้จัดการเราสวยเราก็เขินเป็น มันเป็นปกติ
เขินแน่ใจ
ใช่
ปกติก็เจอกันทุกวันนะก็ไม่เห็นเป็นแบบนี้เลยอะ
ก็ เอานี่อาการออกไง
อ๋อโอเคโอเค
สั่งยังไงนี่ อร่อยอร่อย
วันนี้พูดเยอะไม่ได้นะคะเดี๋ยวมันบิน
<laughs>
มันเงียบไปนะ
เต้นไปได้ทุกคนวันนี้เรามา รายการอาหารทุกคน
เรา เปิดเพลงดีกว่า เพลงอะไรบอส
เพลงเมื่อเช้าเหรอ
เพลงอะไรอะ
เพลงเมื่อเช้าที่มีแต่ intro
อะไร
ที่มีถามว่า เปลี่ยนทำไมวะ
ขอโทษพี่ลืม
เขินอะไรทุกคนเราแค่คุยอย่างมีความสุขกับทุกคน บนโลกใบนี้น่ารัก happy ใจดี ดีใจไงมีคนส่งของขวัญมาให้ พี่มาทีน่าสวัสดีครับ กินอร่อยเลยนะเพลงตื้ออะ ตะกร้าไหนไม่มีนะครับเป็นอันนี้ เมื่อกี้ตะกร้าแตกไปแล้วทุกคน ตอนเราจัดให้อ่ะคือต้องบอกว่า ทางข้าวไม่ควรเป็นทุกคน ขออนุญาตปรับมูดเพลง
คุณอย่าหายออกจากจอสิ เพลงอะไร
เพลงประกอบการทานอาหาร
โอเค
ว้าว
เพลินเพลินเพลิน
ใช่
ฝากกดไลค์ใช่กดแชร์เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสาระความบันเทิงสดใหม่จากเราด้วยนะคะ